สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ครูจะมาสอนเนื้อหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นครูก็จะขอทบทวนความรู้เดิมให้กับนักเรียนก่อนนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของเทคโนโลยีรอบตัว โดยนักเรียนเนี่ยได้เรียนเกี่ยวกับความหมายของเทคโนโลยีประโยชน์ของเทคโนโลยี แล้วก็เทคโนโลยีในงานอาชีพนะคะ ความหมายของเทคโนโลยีเนี่ยก็คือ เทคโนโลยีหมายถึงนะคะสิ่งของเครื่องใช้หรือวิธีการต่างๆ ที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวก ตอบสนองความต้องการ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับมนุษย์นะคะ เช่น โทรทัศน์ โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ เป็นต้นนะคะ หรือถ้าเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนนะคะ ก็เช่น ตื่นนอนเราอาจจะใช้เทคโนโลยีที่เป็น นาฬิกาปลุกหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ อาบน้ำนะคะก็จะมีขันน้ำอ่างน้ำฝักบัวนะคะ แปรงสีฟันยาสีฟันเป็นต้นนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ไปด้วยรถยนต์ มีเครื่องอำนวยความสะดวกกระเป๋านะคะ ปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะ เข้านอนนะคะก็จะมี ที่นอนนะคะผ้าห่มหมอนนะคะ หรือมีเครื่องปรับอากาศในห้องนอนเป็นต้นนะคะ ซึ่ง นะคะในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ได้มีการนำเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะมาใช้ในงานอาชีพด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาชีพ ค้าขาย นะคะ ร้านขายน้ำผลไม้แบบนี้ค่ะ ก็จะมีการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น มีดหั่นผลไม้ เครื่องปั่นผลไม้นะคะ แก้วน้ำสำหรับใส่ น้ำผลไม้นะคะ เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือความรู้คร่าวๆนะคะ จากการเรียนในบทเรียนครั้งก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าในบทเรียนวันนี้กันเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเนื้อหาในบทนี้ก็จะประกอบไปด้วยข้อที่ 1 การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี 2 การวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้ก็คือ นักเรียนนั้นสามารถที่จะวิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีได้นะคะเรามาดูในหัวข้อแรกกันเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ ในอดีตมนุษย์เนี่ยมักจะ สร้างหรือว่าคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาใช้อำนวยความสะดวก นะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนามาเรื่อยๆตามยุคตามสมัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเย็บเสื้อผ้านะคะ สมัยก่อนเนี่ย เวลาที่เราจะเย็บเสื้อผ้าเนี่ยเราก็จะใช้เข็มใช้ด้ายใช่ไหมคะ แล้วก็เย็บเสื้อผ้าด้วยมือทีละตัวนะคะ ต่อมาก็ได้มีการพัฒนานะคะมาเป็นเครื่องจักรเย็บผ้านะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความรวดเร็วมากขึ้น มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ต่อมาเนี่ยนะคะก็ได้มามีโรงงานนะคะ อุตสาหกรรมในการผลิตเสื้อผ้าโห สามารถที่จะผลิตเสื้อผ้าได้เยอะมากนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ ได้ด้วยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์หรือวิธีการเหล่านี้นะคะ ที่เราพบเห็นในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราศึกษาหรือว่าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย เราจะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในหลาย ๆ ด้านนะคะ เช่น เปลี่ยนแปลงในด้านของวิธีการใช้งาน ความสะดวกสบายในการใช้งาน วัสดุและวิธีการผลิตนะคะ อย่างเช่นโทรทัศน์นะคะ โทรศัพท์ เครื่องซักผ้าเป็นต้น พวกนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ เช่นโทรศัพท์เนี่ย ถ้าเราสังเกตในอดีตเนี่ย โทรศัพท์ก็ในยุคเก่าเนี่ย ก็จะเป็นโทรศัพท์ที่ไม่สวยเท่ายุคปัจจุบันนะคะ เป็นโทรศัพท์ที่สามารถ โทรได้อย่างเดียวหรือส่งข้อความด้วยได้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์นั้นสามารถมีรูปแบบที่สวยงาม มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม แล้วก็สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะคะ ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในแต่ละยุคนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเทคโนโลยีในการทำความสะอาดเสื้อผ้านะคะ ว่ามี การเปลี่ยนแปลงมายังไงบ้างนะคะ เรามาดูนะคะ ภาพที่1นะคะ ก็คือเป็นการตีผ้ากับก้อนหิน สมัยก่อนเนี่ย การจะทำความสะอาดเสื้อผ้าก็คือจะใช้วิธีการตีผ้ากับก้อนหินนะคะ ลักษณะของเทคโนโลยีก็คือ ตีผ้ากับก้อนหินนะคะ ก็คือใช้ไม้เนี่ยขยี้ผ้าแทนมือนั่นเองนะคะ มีการใช้แรงก็คือต้องใช้แรงงานคน จุดเด่นนะคะ ก็คือใช้ก้อนหินหรือไม้เนี่ยช่วยขยี้แทนมือ จุดด้อยนะคะ ขจัดคราบสกปรกออกไม่ค่อยหมดนะคะ เกิดความเมื่อยล้านะคะ แล้วก็เวลาที่จะซักผ้าเนี่ย ก็จะต้องมีแหล่งน้ำนะคะ ต้องไปตรงจุดที่มีแหล่งน้ำนะคะ ต่อมานะคะ ก็เลยมีการพัฒนามาเป็นกระดานซักผ้านะคะ ซึ่งลักษณะของกระดานซักผ้าเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบลูกคลื่นนะคะ เพื่อที่จะช่วยขจัดคราบสกปรกในการขยี้นะคะ จุดเด่นก็คือลดเวลาในการซักผ้านะคะ ใช้ได้กับทุกสถานที่แล้วก็มีภาชนะบรรจุน้ำ จุดด้อยก็คือก็ยังต้องใช้แรงงานคนในการที่จะขยี้ผ้านะคะ ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเป็นเครื่องซักผ้าแบบมีก้านโยกนะคะ ซึ่งลักษณะของเทคโนโลยีก็คือจะเลียนแบบการซักผ้าด้วยมือโดยใช้ก้านเนี่ยโยกนะคะ จุดเด่นก็คือใช้แรงงานคนโยกก้านแทนการขยี้ด้วยมือ ลดเวลาการซักผ้านะคะ ใช้ก้อนหินทำหน้าที่ในการขยี้ผ้าตามจังหวะของการโยกนะคะ จุดด้อยก็คือใช้แรงงานคนเหมือนเดิมในการโยกนะคะ ต่อมาพัฒนาเป็นเครื่องซักผ้าแบบมีกลไกนะคะ ซึ่งลักษณะก็คือมีการนำกลไกมาใช้ในการปั่นผ้าแล้วก็บีบผ้าให้แห้งนะคะ จุดเด่นก็คือใช้แรงงานคนหมุนกลไก นะคะ ปั่นผ้าแล้วบีบผ้าโดยใช้ กลไกนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผ้าแห้ง จุดด้อยก็คือใช้แรงงานคนในการหมุนกลไกนะคะ ทีนี้ ภาพที่ 5 นะคะ ก็คือมีการพัฒนาเป็นเครื่องซักผ้าแบบมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งลักษณะก็คือมีการนำระบบไฟฟ้าเนี่ยมาขับเคลื่อนกลไกในการซักผ้า แล้วก็บีบผ้าแทนแรงคนนะคะ ซึ่งจุดเด่นก็คือใช้ไฟฟ้าขับเคลื่อนกลไกหรือมอเตอร์ ลดเวลาในการซักผ้านะคะ จุดด้อยก็คือใช้แรงงานคนทำให้ผ้านั้นแห้งนะคะ แล้วก็ควบคุมการทำงานของเครื่องและการตักน้ำใส่เครื่องนะคะ อันนี้ก็คือต้องใช้คนในการควบคุมนะคะ ต่อไปก็มีการพัฒนามาเป็นเครื่องซักผ้าแบบมีท่อปั๊มน้ำและถังปั่นแห้ง นะคะ ซึ่งในภาพนี้ ก็จะมี ลักษณะคล้ายๆกับยุคปัจจุบันแหละนะคะ แต่อาจจะยังมีภาพลักษณ์ที่ไม่สวยงามมากเท่าไหร่ ลักษณะก็คือจะมีท่อปั๊มน้ำเข้าสู่ระบบ โดยอัตโนมัติเลยนะคะ มีถังปั่นแห้งด้วยนะคะ จุดเด่นก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการซัก มีถังซัก และถังปั่นแห้งนะคะ มีการต่อปั๊มน้ำเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์เลย เครื่องซักผ้าเลยนะคะ ก็ใช้ ไฟฟ้าในการขับกลไกหรือมอเตอร์ ต่อไปจุดด้อยนะคะ ก็คือ ต้องใช้คนควบคุมการทำงานของเครื่องซักผ้า นะคะ เครื่องซักผ้าเนี่ยมีขนาดใหญ่ นะคะ แล้วก็เพราะว่ามันมี2ถังไง ก็เลยดูมีขนาดใหญ่เทอะทะ ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเป็นเครื่องซักผ้าแบบถังเดียวนะคะ ก็จะมีการใช้ระบบควบคุมการทำงานแบบอัตโนมัติในการซักนะคะ ปั่นแห้งในถังเดียวกันเลยนะคะ จุดเด่นซักผ้าและปั่นแห้งในถังเดียว มีระบบควบคุมอัตโนมัติให้ จุดด้อยนะคะ มีปริมาณความจุ ผ้าในถังน้อยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย เครื่องซักผ้าเนี่ยก็จะมีหลายแบบหลายขนาดนะคะ แล้วก็มีความสวยงามนะคะ มีระบบการทำงานแบบควบคุมแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ก็จะเห็นว่านะคะ เทคโนโลยีการทำความสะอาดเสื้อผ้าเนี่ยมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในอนาคตนะคะ เครื่องซักผ้าเนี่ยอาจจะสามารถสั่งงานด้วยสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะ ก็คือตัวเราเนี่ยไม่ต้องเดินไป ควบคุมนะคะที่เครื่องนะคะ แต่เราสามารถที่จะสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นในอนาคตนะคะ เราก็จะต้องคอยติดตามดูว่าเทคโนโลยีนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจะถูกเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปในด้านใดบ้างนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูในหัวข้อข้อที่ 2.2 นะคะ ก็คือการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนั้นมีสาเหตุนะคะ ที่จะทำให้เทคโนโลยีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งก็คือปัจจัยทั้ง 5 ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่1นะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาสนองความต้องการและเพิ่มความสามารถในการทำงานนะคะ ให้กับมนุษย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยข้อแรกที่ทำให้เทคโนโลยีนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อที่2นะคะ ในด้านของความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะศาสตร์ทางด้านของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะ ต่อมาข้อที่3นะคะ ก็คือด้านของเศรษฐกิจฐานะทางการเงินนะคะ ด้านที่4ก็คือด้านของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ และด้านที่5ก็คือด้านสังคม วัฒนธรรม ความนิยมที่แพร่หลายนะคะ ซึ่งปัจจัยทั้ง5ด้านนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เทคโนโลยีนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้นะคะ เรามาทำการวิเคราะห์นะคะ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีกันนะคะ ซึ่งในนี้จะเป็นตัวอย่างการตารางการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเตา ตรงนี้นักเรียนจะต้องศึกษานะคะ เพราะนักเรียนจะต้องไปวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในใบงานที่นักเรียนได้รับมอบหมายนะคะ โดยนักเรียนจะต้องตีตารางออกเป็นทั้งหมด 5 ช่องด้วยกันนะคะ ช่องแรกก็คือจะเป็นช่องเทคโนโลยีในแต่ละยุคนะคะ ซึ่งช่องนี้นักเรียนก็จะต้องเขียนชื่อของเทคโนโลยีในยุคนั้นพร้อมกับวาดรูปนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเลือกเป็นเทคโนโลยีที่เป็นโทรศัพท์ นักเรียนก็จะต้องวาดรูปของโทรศัพท์ในยุคที่1 ชื่อยุคและโทรศัพท์รุ่นนั้นเนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนชื่อรุ่นของโทรศัพท์ในยุคนั้นพร้อมกับวาดรูปนะคะ ช่องที่2นะคะ เป็นลักษณะของเทคโนโลยีนะคะ ช่องที่3เป็นจุดเด่น ช่องที่4เป็นจุดด้อย และช่องที่5เป็นสาเหตุที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะยกตัวอย่าง อันนี้เป็นเทคโนโลยีเตาใช่ไหมคะในยุคแรกเนี่ย สมัยก่อนนะคะ เตาเนี่ยมีชื่อเรียกว่าเตาก้อนเส้านะคะ จะเริ่มจากเตาก้อนเส้าใช่ไหมคะ เตาก้อนเส้าก็จะมีลักษณะเป็นการนำก้อนหิน3ก้อนมาวางนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะตั้งภาชนะได้ แล้วก็มีช่องใส่ไม้หรือใส่ฟืนลงไปนะคะ จุดเด่นนะคะ ก็ใช้วัสดุธรรมชาติในการสร้างเตาให้ความร้อนนะคะ จุดด้อยก็คือความร้อนของการเผาไหม้นั้นก็จะกระจาย ก่อกองไฟบนพื้นดินเท่านั้นนะคะ ซึ่งจุดด้อยตรงนี้แหละนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ของเทคโนโลยีนะคะ ก็คือ จุดด้อยตรงนี้ก็คือความร้อนในการเผาไหม้กระจัดกระจายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ในการพัฒนาเทคโนโลยีก็คือเราจะต้อง ทำให้ สามารถที่จะควบคุมความร้อนไม่ให้กระจายได้นั่นเองนะคะ จึงได้มีการพัฒนามาเป็นเตาฟืนในยุคที่2นี้นะคะ ในภาพที่2 เตาฟืนเนี่ยลักษณะก็คือจะต้อง มีความรู้นะคะในการ สร้างหรือปั้นเครื่องปั้นดินเผาขึ้นมา เพื่อใช้ในการควบคุมความร้อนนะคะ ซึ่งจุดเด่นก็คือ ควบคุมความร้อนไม่ให้กระจายออกไปรอบๆได้เห็นไหมคะ ซึ่งก็คือจะเป็นการแก้ไขปัญหาในเตายุคแรกที่ความร้อนนั้นกระจายนะคะ มีความสวยงามมากกว่าเตาก้อนเส้านะคะ จุดด้อยนะคะ เตาฟืนไม่สามารถเคลื่อนย้ายระหว่างการใช้งานได้นะคะ ซึ่งจุดด้อยตรงนี้ เตาฟืนไม่สามารถเคลื่อนย้ายระหว่างการใช้งานได้ จึงเป็นสาเหตุที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีก็คือเราต้องการให้ เตานั้นสามารถเคลื่อนย้าย ในการใช้งานได้นั่นเอง ก็จะนำไปสู่ยุคที่3ก็คือเป็นเตาอังโลนะคะ นี่รูปภาพของเตาอังโลก็จะเป็นรูปภาพที่คุ้นหูคุ้นตากันนะคะ เพราะว่าหลายๆบ้านก็ยังใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นเตาที่ใช้งานสะดวกนะ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ จุดเด่นก็คือมีขนาดเล็ก มีรูปทรงที่ทำให้ใช้งานสะดวกเคลื่อนย้ายระหว่างการใช้งานได้นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของจุด ด้อยนะคะ ก็คือใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ใช้เวลานานในการก่อไฟ เกิดเขม่าวควันดำนะคะ ใช้ฟืนจำนวนมากและหายากนะคะ ซึ่งจุดด้อยตรงนี้ก็คือ เป็นสาเหตุที่เราจะต้องไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ จุดด้อยในที่นี้ก็คือใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง เพราะฉะนั้นความต้องการ ที่จะพัฒนาก็คือจะต้องใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงแทนนะคะ เพราะว่าแก๊สเนี่ย มีความสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลา จึงได้พัฒนามาเป็นเตาแก๊สในรูปด้านล่างเห็นไหมคะ นะคะ มีการพัฒนามาเป็นเตาแก๊สนะคะ แล้วก็เอาจุดด้อยของเตาแก๊สมาเป็นสาเหตุนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆเป็นเตาไฟฟ้า เตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างการตารางการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเตานะคะ ซึ่งตรงนี้นักเรียนก็จะต้อง ศึกษาแล้วก็ดูวิธีการทำนะคะ เพื่อที่จะ นำไปตอบคำถามในใบงาน นะคะ ต่อไปเรามาดูวิวัฒนาการของอุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนบ้างนะคะ ก็เริ่มจาก อุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนก็จะเริ่มจาก พู่กันเนาะ พู่กันลักษณะโดยทั่วไปก็คือจะทำมาจากขนสัตว์นะคะ ตรงหัวพู่กันเนี่ยจะไม่มีหมึกนะ เราจะต้องทำการจุ่มหมึกก่อนวาดนะคะ จุดด้อยก็คือเนี่ยต้องจุ่มหมึกก่อนวาดแล้วก็นะคะ แล้วก็หมึกอาจจะเลอะเทอะ นะคะ ต่อมาก็ นะคะ มีการพัฒนาเป็นปากกาหมึกซึมนะคะ ซึ่งปากกาหมึกซึมเนี่ยก็จะนะคะ มีหมึกในตัวนะคะ ส่วนหัวทำจากโลหะนะคะ จุดด้อยนะคะก็คือ เส้นหมึกไม่สม่ำเสมอนะคะ หมึกแห้งช้าทำให้เลอะเทอะเปื้อนได้ แต่ว่าปากกาหมึกซึมเนี่ยไม่ต้อง จุ่มหมึกนะคะ เพราะว่ามีหมึกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เมื่อเกิดข้อด้อยก็คือเส้นหมึกไม่สม่ำเสมอ หมึกแห้งช้านะคะ อาจจะทำให้เกิดความเลอะเทอะก็มีการพัฒนามาเป็นปากกาลูกลื่นนะคะ ก็คือ จะใช้หมึกแบบแห้งเร็วนะคะ มีลูกบอลโลหะที่หัวปากกานะคะ ทำให้เส้นเนี่ยมีความสม่ำเสมอนะคะ แต่ก็มีข้อด้อยก็คือลบหมึกยากนะคะ หมึกหมดก็ไม่สามารถที่จะเขียนต่อได้นะคะ ต่อมาก็จึงพัฒนามาเป็นปากกาแสงนะคะ Light Pen นะคะ ก็จะใช้ เซลล์แบบโฟโตอิเล็กทริกนะคะ ก็จะมีความไวต่อแสงเป็นตัวกำหนดตำแหน่งของจอภาพนะคะ ก็จะมีความแบบ เป็นแบบไฮเทคโนโลยีขึ้นมานะคะ แต่ก็ยังมีข้อด้อยก็คือปากกายังต้องใช้แบตเตอรี่ในการทำงานนะคะ ก็คือต้องชาร์จแบตนั่นเอง สรุปนะคะ ในบทเรียนนี้ก็คือเทคโนโลยีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เพราะ นะคะ มีสาเหตุหรือปัจจัยหลายด้านที่ทำให้เทคโนโลยีนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการ ต้องการแก้ปัญหาหรือความต้องการรวมถึงความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆ เศรษฐกิจสังคม นะคะ ก็ ในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ย ก็จะมีจุดประสงค์เพื่อแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการของมนุษย์ให้มากที่สุดนะคะ สำหรับนะคะในบทนี้บทที่2นะคะก็จะมีเนื้อหา คร่าวๆนะคะประมาณนี้ ซึ่งเนื้อหาที่คุณครูเอามาสอนนักเรียนเนี่ยก็อ้างอิงมาจากคู่มือครูนะคะในรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องการออกแบบและเทคโนโลยีของสสวท.นะคะ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะคะครูจะขอพานักเรียนไปดูในส่วนของใบงานนิดนึงนะคะ ใบงานนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทำใบงานเหมือนเดิมนะคะ ก็เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ หลายคนส่งงานมาแต่ว่าไม่เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ข้อที่ 1 ก็เนี่ยค่ะ ก็ตอบคำถามลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้1ประเภท สิ่งของเครื่องใช้1ประเภทที่สนใจ แต่จะต้องไม่ซ้ำกับในใบความรู้นะคะ ซึ่งใบความรู้เนี่ยอาจารย์ก็ได้อัปโหลดไว้ให้เช่นกัน ก็จะเป็นใบความรู้ที่อาจารย์สอนเนื้อหาไปในวันนี้แหละนะคะ เทคโนโลยีที่ไม่ซ้ำกับใบความรู้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าเตาและอุปกรณ์ที่ใช้เขียน อันนี้นักเรียนจะต้องไม่ซ้ำนะคะ ต้องไปหา สิ่งของเครื่องใช้แบบอื่นนะคะ จากนั้นนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ สาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยตีตารางออกมาทั้งหมด 5 ช่องนะคะ แล้วก็ เขียนลงไปนะคะ ตัวอย่างก็คืออยู่ใน ใบความรู้นะคะ หัวข้อ นี่เลยค่ะ หัวข้อ การวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเตา ก็คือทำคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะทำคล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีของที่เราสนใจนะคะ ที่ไม่ซ้ำกับในนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ไปศึกษาต่อในใบความรู้นะคะ แล้วก็ทำใบงานส่งคุณครูใน Google Classroom วิธีการส่งเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ให้ส่งในช่วง เวลาที่ครูกำหนดนะคะ เพราะไม่งั้นนักเรียนอาจจะไม่ได้คะแนนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบ การเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ